ครับ นั่นละครับ หายาก สวัสดีครับ มื้อนี้ เป็นมื้อ ฝนตกแต่ตอนเช้าครับ มาตัดกะหล่ำครับมื้อนี้ เปิดป่ามื้อแรก ในปี 2567 ครับ มื้อนี้พา กันมา 6 คนครับ
พอดี
ตัดใส่ กระซิมเขียวครับ กระซิมเขียว 2 พาเลทครับ สีน้ำเงินอีก 2 พาเลท
เอามีดด้วยเสระบาด
ฝนเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี้ครับ แล้วก็แดดออกแล้ว ช่วงนี้ยังเป็นหน้าฝนของอิสราเอลอยู่ครับ กะหล่ำกะงามครับ เพิ่งตัดเป็นมือแรกครับ ส่วนหนึ่งก็ตัดกองไว้ครับ ส่วนหนึ่งก็
โอ้ช่วงนี้เด้อข้างเสียเหลียวบ่เห็นเด้อ
มาแพ็กใส่ กล่องครับ
ช่วงนี้เด้อ
ไว้ใส่กระซิมครับ
เออ ช่วงนี้เด้อข้างเสียเหลียวบ่เห็นอีหลีเด้อ มันนั่นคือกันเนาะ
นะครับแพ็ค ใส่ กระซิมนี่แหละครับ รถไทยก็ มาแล้วครับ เอากระซิบมาส่งครับ มากับ คนไทย มาใหม่ครับ อีกสองคนครับ ไปยาวแล้วครับ ครับโยกกระซิบไปแพ็คครับ
ไปเล็กๆป้าล่ะ ไป
มาเด้อมาเด้อ
พี่น้องเอ้ย พี่น้องผมทางบ้านเฮา ตายแล้วขี้ตม
พี่น้องหลายเนี่ย
โอ้ยพี่น้องหมดประเทศพุ่นเหรอ พี่น้องไทยเนาะ
เบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกครับ
แจ็คใส่จักหัววะ
โอ้ครับ
หก
โอ้ย ไม่สลับแง่ๆสลับหน่อยไปก็ได้ผมให้มันลงเลยพกหัว
หาก็มีเหรอ ไงอุบาทไหม
มันไม่ได้หาวะ พอมันพอได้บ่มันหน่อย
ใส่หกครับถ้าหัวหน่อยใส่หก
ว้ายบ่อยตัดหัวใหญ่เนาะกันละ
เอาหัวหน่อยสลับหัวใหญ่
มันนี่วะ มันจะหัวใหญ่
นั่นแหละครับ
เราดูทีมงานโคราชเด้อ
นะครับ มาใหม่ครับมาใหม่ มาจากบ้านใหม่ๆสดๆร้อนๆครับ
ปิ้งปิ้งปิ้งพร้อม
สองคนครับ
ตรวจเด้อครับตรวจเด้อ
<laughs>
ตรวจ
โสดเมียติดครับ
เขากำลังเฮ็ดเด้อสวดลูกสองลูกสามนะ มันก็ไปเลยบ่ตัดอยู่ก่อน
แพ็กใส่กับซิมเขียวก่อนครับ
มันจะเอาไปขาย
เราจะเอาเข้าบ้านแล้ว
เดี๋ยวเอาเองนะ
เอาไปขายครับ
แต่ย่ามไปรักของเขาเจ้าเขาอยากจะหัวยังไง
เออเอามาแล้ว
ย่ามแพ็คเดี๋ยวจะแพ็คได้เลยหัวยังไงเขาที่ไม่อยาก
ฮะ เอา
เอามันไงก็แสบมันไงก็
นี่ดีเลย
ใหญ่ไรก็บ่เอา
ยังไงว่างเลยวันเดี๋ยวไม่สัก
ไงรุ่น
กลับมากลับมามาว่างอีกเนี่ย
ไงรุ่น3 โล 5บ่เอา
เงี้ยบ่ หัวที่อยากเป็นคนรับซื้อ
ครับ กำลังแพ็คครับ เอาไปขายครับนายจ้างกี่ตัวว่าแพ็คแล้ว อยากได้ไปขายไวๆครับ ตอนแรงเมื่อวานนี้ก็ มาเก็บลงครับ อากาศตอนนี้ก็ 4 องศาครับหนาว คนโคราชครับเผยหน้าตาครับ
ตรวจลูกสองครับ
โคราชบ้านเองครับโคราชบ้านเองโคราชบ้านเอง
คนจักรลา
ลุกป๊อปลง
เออ
นั่นละ
โคราชส่งเข้าประกวดครับ
ลุกป๊อปลงมาเลย ครับก็ดี สลับทางกัน นั่นละ
อันนั้นบันดุงครับบันดุง
เดี๋ยว แต่พุ่นแตกซื้อๆก็มันดีใส่ได้หรอก โตก็ไม่ ยิ้มมาแจมแล้วลงเลย
หัวหน่อยสลับ เลือกหัวหน่อยไปสลับกับหัวใหญ่ครับ อันนี้ก็บ่าวอุดรนอนบ่ดึกครับ
ลงหา
หายาก
เอาไปก่อน
เนี่ยจะดังปักป่ะ แต่งกันเลย
เอาละครับ แพ็คแล้วแล้วครับสองพาเลท
ไรก็ครับสร้างมันต่อห้าวไหมของนอกใจเรา
ต่อไปก็จะขน
ห้าวไหมห้าวไหมไม่ได้ยาก
ไปรถครับ รถกรรมทางแล้วครับ
หาชื่อไม่รถ
บรรยากาศหลังฝนตกครับสดใสครับ
มีวีซ่าขี่รถไปรถ
มาพี่ยังได้หลายก็เก่าล่ะ
หาเดียว
เดี๋ยวผู้ใดไปเปลี่ยนสิบอกเราส่งเงินไปเฮ็ดเงี้ยให้องค์ตรงบุญก็ได้ตัว
411ยืนหันละพยาสักยางมันยางมันไง
เฮ็ดให้คนซาไปรถตัว
มา โอ้สิบเดียวสิบเดียวสิบเดียวเจ้ายังยกไหลสิบ
ระดับนี้เรายัง
ไป
นะครับ ใหญ่มาไว้ข้างร่องรถครับ
อนาคตจะอีกหลายปี
รถจะได้ถอยเขา ยกง่ายๆครับ
ว้ายมันเหลือร่างนี่
ถ้าเจอมันอยู่ได้ปี2 ปีมันได้เงินแล้วมันหนีกลับบ้านแต่ว่าเรือลากดีเนี่ยขัดแม่นนี่
มันเหลือร่างมันหลายซึมไปเรื่อยซึมไปเรื่อย
ขัดแม่นนี่หน่อยคนหน่อยนักหน่อยนะปียุปี2 ปี จนมาเรือลากดี
เออมันอยู่นี่กันเดี๋ยวอยู่ดีมีแห้ง
ผมเนี่ย
เฮ็ดไปอยู่ดอกกับโลก
นะ เงินนี่เงินนี่
โอ้ใช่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 
นั่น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 
นะครับ
เนี่ย
กี่พาเลทครับ เองใส่รถแล้วครับ
หาก่อน
พูดเบียดกันครับเบียดกันไร้มันแตก
หารถก่อน
เดี๋ยวเรากัน สองหวังแต่รับนี่เลย
มันต่อกันขึ้นหรอบ่
ต้องเรียน
สองเหรียญ ย่างละสองเหรียญ สามมุมสองเจียวสอง
ไป
แต่มันภาษากี่ตัวมันดิจับเจือเลยทำนี่
เพราะว่าเรายุ่นมันเลย
เพชรก็ยังขึ้นมาก็ลำบี
ยังไม่มาแล้ว
จับเจือมันยังไว้ยังไว้ เบาๆทำนี่นี่สบาย เบาๆทำนี่สบาย แต่ก็ลำบีนักคนนี้ ผมจับเจือเงี้ยทับไปทับไปไปเถอะ เดี๋ยวมันบ่ลง อันนี้ บ่ลง มันบ่อยากลงมันอยากหัก ได้แล้วเนาะ การเดี๋ยวรถนะ
ไอ้พวกแต่มันมีซิปออกบนขึ้น ขอได้เลย มันตัวมา
หัวไล่มากิน
ไปกินหัวหน่อยป่ะ
มันลงมาไหนเนี่ย
หัวไล่มากิน กินมาได้หน่อยเนี่ย
ไปเจ้าไป
นะครับ นี่พาเลท10 สั้นครับ ใกล้เรียบร้อยแล้วครับ อันนั้นมาร์คเซอร์ มาร์ค
เพื่อนคิดตรงเลยเสื้อ
ครับ
นั่นเดี๋ยว
ประมาณแล้วครับ
อันนี้มือแรก
ยังไม่อีก3 2อยู่
อีก2เลท
เอ๊ะทักผู้เดียวกันแล้ว
แมน8ก็ได้
แมนครบตัว
เอาโลดเจือจากว่า
แมนนี้